ที่อเมริกา มีรายการโทรทัศน์สำหรับเด็กรายการหนึ่ง ซึ่งเป็นที่นิยมมากแล้วก็ มีถ่ายทอด ยืดเยื้อยาวนานมากนะ 40 ปีได้ จนถึงทุกวันนี้ เรียกว่ารายการ Sesame Street นะ ที่เมืองไทยนะ ก็เคยเอารายการนี้มา เผยแพร่ให้คนไทยนะแต่ว่า เลิกไปนานแล้ว รายการนี้เนี่ย มันมี ตัว ตุ๊กตาตัวหนึ่งนะ หน้าตาเหมือนตุ๊กตานะชื่อเอลโม เอลโมนี่ก็เป็น ตัวละครใน Sesame Street ที่เด็กๆรู้จักดีนะ เพราะว่าอารมณ์ดี นะแล้วก็ช่างพูดช่างคุยขี้เล่น เมื่อสัก2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย นะ ใน Twitter นะหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียก X เนี่ย เอลโมนี่ก็ เขียนข้อความ ลงใน X เนี่ยนะสั้นๆนะว่า เอลโมมาแล้วนะ ตอนนี้ ฉันอยากจะรู้ว่า พวกเราเป็นยังไงบ้าง เขียนสั้นๆเท่านี้นะ ปรากฏว่า มีคนติดตามอ่าน ข้อความนี้เนี่ยแล้วก็เผยแพร่กัน ถึง200 ล้านคนนะ แล้วก็มีคนกดไลค์นี่ 150,000 และมีคนเขียนคอมเมนต์ ถึง 45,000 เยอะมากทีเดียวนะ และที่มันน่าสนใจคือคอมเมนต์หรือข้อความที่คนโต้ตอบเอลโมนี่ จำนวนมากเลยนะ มันสะท้อนความรู้สึกของผู้คน ความรู้สึกแบบไหนความรู้สึกแบบเศร้านะ ห่อเหี่ยวท้อแท้ อย่าง คนหนึ่งก็เขียนว่าเนี่ย จะรู้สึกเศร้าแล้วรู้สึกแตกสลาย อีกคนหนึ่งก็บอก ทุกวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมา ฉันอยากจะให้มันมืดเร็วๆนะจะได้รีบไปนอน ถึงวันจันทร์ก็อย่าให้ถึงวันศุกร์เร็วๆจะได้พัก มันเป็นอย่างนี้มาหลายอาทิตย์แล้ว คือไม่อยากตื่น ไม่อยากจะทำงาน หมดเรี่ยวหมดแรง อีกคนนึงก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย ชีวิตฉันตกต่ำย่ำแย่มาก อารมณ์ความรู้สึกตอนนี้เนี่ยมันตกต่ำที่สุด นะเท่าที่เคยมีมา ข้อความทำนองนี้มีเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีหลายคนก็บอกเนี่ย ขอบคุณนะที่ถามนะ ตอนนี้ฉันแย่จริงๆเลย มันกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่า แพร่กระจายนะในวงการ อินเทอร์เน็ต ขนาดตัว เอลโมเองเนี่ยหรือ แอดมินนะ ของบัญชีเนี่ย ก็บอกไม่คาดคิดเลยนะว่า จะมีคนแสดงความรู้สึก นะ มากมายท่วมท้นขนาดนี้ นะ เรียกว่าประหลาดใจมาก แล้วมันก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์นะที่สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกของผู้คนในเวลานี้ โดยเฉพาะใน หมู่คนอเมริกัน คือมีความทุกข์มาก มีความท้อแท้มีความห่อเหี่ยว สิ้นเรี่ยวสิ้นแรง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องการ คนรับฟังด้วย และคนรับฟังนะที่เขาอยากจะ บอกอยากจะเล่าความรู้สึก อย่างตรงไปตรงมาก็คือเอลโม เอลโมนี่ไม่ใช่คนจริงๆนะมันเป็นแค่ตัวละคร ตุ๊กตุนตุ๊กตา แต่ว่า คนอเมริกันเนี่ย รู้สึกผูกพันกับ ตัวเอลโมมากนะเพราะว่าเห็นตั้งแต่เล็ก ในอเมริกาเนี่ย ประมาณ 95% ของเด็ก ประมาณ 95% ของคนอเมริกันเนี่ยเคยชมรายการเซซามิสตรีท ตั้งแต่3ขวบ ตั้งแต่3ขวบนี่ก็ รู้จักเอลโมแล้ว และแม้โตมาเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือว่า ทำงานแล้ว ก็ยังรู้สึกผูกพันกับตัวละครตัวนี้ รู้สึกว่าเป็นเพื่อน รู้สึกว่าเขาจริงใจ รู้สึกว่าเขาอยากจะรับฟัง การที่ผู้คนเนี่ยนะ จำนวนมากเนี่ย ถ่ายทอดหรือระบายความรู้สึกให้เอลโมเนี่ย มันก็ทำให้เกิดมีคำถามว่าเอ๊ะ หรือว่าเขาเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะพูดไม่สามารถจะระบายให้คนอื่น ที่อยู่รอบตัวเขาได้ แต่การมันสะท้อนเห็นนะคนเราเนี่ยต้องการ ใครสักคน หรืออะไรสักอย่างนะที่ รับฟัง โดยเฉพาะในยามที่มีความทุกข์ แค่ฟังเฉยๆนะไม่ต้องให้คำแนะนำนี่เขาก็สบายใจแล้ว หรือว่าความทุกข์มันก็ลดน้อยลง และคนหลายคนก็รู้สึกสบายใจนะพอได้เขียนข้อความให้เอลโม ซึ่งก็ไม่ใช่คนนะ แต่แค่เขียนแค่เล่าแค่ระบายก็มี ความรู้สึกเบาขึ้นมา แล้วก็อย่างที่บอกนะที่ ผู้คนเนี่ยหันไปเล่าหันไประบายให้เอลโมเนี่ยเพราะในชีวิตจริงเขาเนี่ย ไม่ค่อยมีคนสนใจ ที่จะรับฟัง เรื่องราวความรู้สึกหรือความทุกข์ เพราะอย่างที่เคยเล่านะเดี๋ยวนี้เนี่ย ในหมู่วัยรุ่นเนี่ยมันจะมีคาถาหนึ่งนะ ในเมืองไทยนะไม่รู้เมืองนอกด้วยหรือเปล่า no สน no care ฉันไม่สนฉันไม่แคร์ ไปกินได้นะไปเที่ยวไปเที่ยวไปกินเนี่ยได้ แต่ถ้าจะมาเล่าอะไรให้ฉันฟังนี่ ฉันไม่อยากฟัง no สน no care พอไม่มีใครที่สนใจ แต่รับฟังเนี่ย คนมีความทุกข์ก็เลยเหงา เลยห่อเหี่ยว แล้วคำถามว่าพ่อแม่ล่ะ พ่อแม่ไม่สนเหรอ พ่อแม่ก็อาจจะสนนะ แต่พอลูก เล่าระบายให้พ่อแม่ฟังพ่อแม่ก็บอกให้เข้มแข็งให้สู้ๆ คือแค่ฟังอย่างเดียวนี่ก็คงจะช่วยได้เยอะแต่พอบอกว่าให้สู้ๆเนี่ยมันก็ไปบอกเขาว่าเนี่ย เธอยังสู้ไม่พอนะ เธอยังเข้มแข็งไม่พอนะ เป็นการตำหนิเขาอีก หรือบางทีก็ต่อว่าเลย ต่อว่าตรงๆเลย ก็ แกมันขี้เกียจแบบนี้หรือว่าไม่เอาใจใส่การเรียนแบบนี้ หรือว่าเอาแต่นอนตื่นสายแบบนี้ มันจะรู้สึกดีได้ยังไงนะ หรือว่ามันจะเรียนดีได้ยังไง หรือว่าจะมีแฟนได้ยังไง พอเจอคำตอบว่าแบบนี้เนี่ย เด็กๆหรือว่าลูกนี่ก็ไม่อยากจะ พูดไม่อยากจะเล่าแล้ว พอพูดไประบายไปก็ถูกว่าหรือว่า ถูกตำหนิไกลๆนะ อันนี้ก็เป็นปัญหาของคนสมัยนี้นะ ซึ่งสมัยก่อนนี่ยังดีนะดีกว่าสมัยนี้ตรงที่ว่ามีคนรับฟัง พ่อแม่เพื่อนฝูงครูบาอาจารย์มีเวลา หรือบางทีไม่รู้จะระบายใครก็ไประบายให้พระพุทธรูป ไปนั่งอยู่หน้าพุทธรูปก็เล่าระบายในใจ หลายคนก็มีความสุขแล้ว หรือว่ามีความทุกข์น้อยลง อันนี้คงเป็นเหตุผลนะที่ทำให้คนนิยมไปหา ศาลพระพรหมนะ เพราะว่าท้าวมหาพรหมนี่ท่านฟัง ทุกปัญหาเลยใครมีปัญหาอะไร เรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องการเรียน ก็เรามาระบายให้ท้าวมหาพรหมฟังได้ และท่านก็ไม่ตอบโต้อะไรนะ ฟังเฉยๆแค่นี้ก็ช่วยได้เยอะแล้ว แถมให้กำลังใจหรือทำให้มีความหวังด้วยเพราะว่า คนไม่ได้แค่มาระบายอย่างเดียวนะมาขอ ให้ท่านช่วยด้วย นะยิ่งทำให้ นะ มีกำลังใจมีความหวัง ก็พอที่จะสู้กับอุปสรรคความยากลำบากต่อไปได้ ไม่ ด่วนตัดช่องน้อยแต่พอตัว แต่เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ก็คงจะไม่ค่อยสนใจท้าวมหาพรหมแล้ว แต่ว่าอาจจะไปนิยม สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบอื่นอย่างที่เรียกว่าสายมูเนี่ย อันนี้ก็ช่วยคนได้เยอะนะเพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เนี่ยก็คงจะเป็นที่รับฟังระบาย ความทุกข์ของคนรุ่นใหม่ได้ หรือบางคนก็หันไปหาหมานะมี เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว มีความทุกข์อะไรก็เล่าให้หมาฟังเล่าให้น้องแมวฟัง แค่นี้เนี่ย ก็ช่วยได้เยอะแล้วแม้ว่าจะไม่มีคำแนะนำ เพราะบางคน อาจจะไม่ต้องการคำแนะนำก็ได้ แค่ต้องการคนรับฟัง นั้นเอลโมเนี่ยมาช่วงนี้ก็ถูกจังหวะพอดีนะเพราะว่าคน ฝรั่งอเมริกันเนี่ยเขา ต้องการใครสักคนที่รับฟังอย่าง ไว้วางใจได้ นะ รู้ว่าระบายแล้วเนี่ยเขาฟังเขาไม่ต่อว่าเขาไม่มาตัดสินอะไร ก็เลยพากันระบายให้เอลโมฟังใหญ่เลย เอลโมนี่ก็ตอนหลังวันหลังก็ตอบกลับมานะบอกว่าเนี่ยขอบคุณนะที่ เล่าความรู้สึกให้ฉันฟัง ฉันได้เรียนรู้เลยฉันได้รู้เลยนะว่าเนี่ย เพียงแค่ ได้รับฟังหรือมีคนรับฟังก็ช่วย ผู้คนได้เยอะแล้ว นะขอให้พวกเธอมีกำลังใจนะ พอได้ข้อความเหล่านี้ นะคนทุกข์เขาก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมานะจากตัวละครเล็กๆนะเอโรโมเนี่ย เอาละเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้แต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธา แก้วมณีอันสว่างไสวควรอินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป ปโรโควินาศตุ ทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน อิทิคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง อายุวันนาสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาพระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะโดยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะโดยอานุภาแห่งพระธรรม สังฆานุภาเวนะโดยอานุภาแห่งพระสงฆ์ อาโสธิภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ